เอาเลยครับผมคิงอาร์ตวันนี้จะมา เล่น map จำลองความเร็วใช่หรือเปล่า ก็แบบนี้เป็น map ที่นานแล้วนะ ก็ผมก็เป็นคนชอบแบบอะไรเร็วๆอะเนาะแบบวิ่งเร็วๆอย่างเงี้ยชอบนะครับเพราะชอบเล่นก็เลยเห็นแบบนี้ก็เลยกลับมาเล่นอีกครั้งนะครับ ก็จะเป็นยังไงนี่นะครับ เอ่อค่าการวิ่งและเพชรผมอยู่ประมาณนี้นะ ผมก็ได้หายนะไปนานเลยแล้วก็มาฝึกเล่นนะครับปุ๊บ แป๊บนึงนะ ฆ่าตัวตายกัน <laughs> ไม่น่าเลย วันนี้จะมา สอนฟาร์มนะ ว่าขั้นแรก เราต้องฟาร์มกันยังไงนะ อันนี้ผมก็ปรับค่ากระโดดให้หนึ่งร้อยนะ โอเค ขั้นแรกที่เราต้องมาเริ่มฟาร์มเลยก็คือเก็บไอ้พวกเม็ดอย่างนี้นะ นี่นะ เม็ดมันมันจะมีทั่ว map เลยนะครับ มีไม่จำกัดเลยนะ เดี๋ยวขอไปแข่งกัน โอ้ เซิร์ฟนี้ก็อ๋อมี มีเยอะอยู่นะเนี่ย แต่เราก็จะไม่อ่อนข้อให้นะ <laughs> เพราะเราก็กากเหมือนกัน แล้วก็จะจัดไปได้ โอเค โอเคนะครับ ต่อไปก็ขั้นแรกนี่นะครับ ให้มาเก็บเอ้เม็ดสีฟ้าสีเหลืองสีส้ม แล้วมันก็จะเป็นตรงเพชรตรงนู้น แล้วก็จะเป็นสีแดงนะ สีแดงอยู่ไหนอะ นั่นไงสีแดง นี่นะครับ สีแดงจะได้เยอะนะครับ เก็บสีแดงเออ อันนี้คือมันบวกเสลียงผมด้วยไง เดี๋ยวผม เอองั้นก็ไม่เป็นไรแล้วกัน ก็มันจะมีให้เม็ดเก็บไปเรื่อยๆเพชรเราก็จะได้เพชรนะครับ แต่เริ่มแรกเราจะได้เพชรน้อยมากนะ แต่ก็ฟาร์มอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะ ถ้าเราฟาร์มถึงตรงนี้ประมาณพอแบบพอหูดแล้วอะให้เรา มาขึ้นตรงนี้นะครับ ขึ้นตรงนี้ นี่นะผมปรับค่ากระโดดหนึ่งร้อยนะ มันไม่ถึงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าไหม นี่ครับ ถ้าค่ากระโดดของเพื่อนๆถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าให้กดเข้ามาตรงฟันเฟืองตรงนี้นะครับปุ๊บมันจะมีตรงนี้ ถ้ามันถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วเราก็มาลองกระโดดดูมันจะถึงนะครับ ต่อไป ถ้าเรากระโดดตรงนั้นตรงตรงไหน <laughs> ตรงนั้นอ่ะเออกระโดดตรงนั้น ถ้าใครไม่ถึงนะครับ ให้มาตรงนี้ แต่ถ้าผมขึ้นไป มันน่าจะหลุดโลกไปเหมือนเมื่อกี้นะเออ แล้วก็มากระโดดเอาตรงนี้นะ มันจะง่ายกว่านะครับ นี่คนอื่นเขาก็กระโดดเล่นๆกันนะครับ โอเค ในเมื่อถ้าทุกคนยังเก็บไม่ถึง ทุกคนก็มาเก็บ พวกไอ้เม็ดกลมๆก่อนนะ ให้เราโหดก่อน เราค่อยไปลองกระโดดตรงนั้น โอเค ลองแข่ง นี่นะครับ ในด่านมันก็มีอันกลมๆนะ แต่ก็ถ้าใครว่างจริงๆนะครับ ถ้าใครกระโดดพอโหดๆแล้วอะลองมากระโดดตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงตรงนี้มันก็ได้เยอะเหมือนกันนะ แต่มันจะอยู่ในสนามแข่งไงมันมีเวลาจำกัดไงครับอ่า ถ้าเรายังกระโดดไม่ถึงแล้วก็มาเก็บไอ้ลูกกลมๆอย่างนี้นะครับมันจะมีไม่จำกัดเลยนะให้เพื่อนๆมาเก็บเล่นกันได้นะ โอเคต่อไปถ้าเพื่อนๆโหดแล้วเพื่อนๆสามารถมาเล่นไอ้พวกประตูด่านอะไรอย่างนี้ได้นะครับนี่มันก็จะมี พวกตู้ให้เราเปิดนะ ต่อไปถ้าเพื่อนๆอยากได้สัตว์เลี้ยงโหดๆแบบนี้มันจะมีแต่ละด่านนะครับแต่ละด่านมันจะมีให้สัตว์เลี้ยงก็ถ้าด่านไปยากๆก็จะมีสัตว์เลี้ยงโหดให้เพื่อนๆนะครับอันนี้หนึ่งพันนะคือมันก็ มันก็พอได้สำหรับคนมือใหม่นะครับนี่มันจะเป็นตู้แบบนี้เลยมี สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่ากันไป โอเคต่อไปถ้าเพื่อนๆเวลเวลเอ่อตรงเนี้ยเวลตรงนี้นะตรงเมาส์ผมเวลตรงเมาส์เนี่ย ถึงยี่สิบห้าแล้วเพื่อนๆสามารถไปตรงนี้ได้เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนมันจะมีที่หนึ่งครับที่ฟาร์มค่อนข้างที่จะดีเลยนะ โอเค อู้อู้เพชรเพชรเยอะเพชรเยอะ เพชรเยอะอืมนั่นไงครับ นี่นะมันจะเป็นตรงม่วงๆตรงนี้นะครับเพื่อนๆคือ มันจะมีคนมาฟาร์มตรงนี้หลายคนมากเลยนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆยังกระโดดไม่ถึงให้ขึ้นต้นไม้นะครับประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงไหม ขึ้นต้นไม้มาปุ๊บหนึ่งร้อยยี่สิบห้าโอเคหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงนะครับ ปึ๊บนี่นะครับ ผมได้สามหมื่นนะแต่คือของเพื่อนๆจะจะได้ตามจำ ตามจำนวนมันเลยนะครับมันได้หกร้อยใช่ไหม นึงนะ นี่นะครับมันได้ หกร้อยครับแต่ผมคือผมมันมีคูณเยอะแล้วไงมันก็เลยได้เยอะกว่าคนอื่นเอ้ยเอ้ยจะ อ๋อด่านทะเลทราย โอเคนะครับแล้วก็ไปแข่งกันก่อนเลยนะครับ อืม โอเคอุ้ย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  อยู่ไหนเนี่ย นี่นะครับ เพื่อนๆก็กระโดดไปเรื่อยๆจนกว่าเวลจะตรงนี้ถึงยี่สิบห้านะครับ ถ้าเพื่อนๆเวลถึงยี่สิบห้าแล้วเพื่อนๆให้ไปตรง ตรงนั้นอะ ใช่ไหมไม่ใช่อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนั้นตรงนั้น ใช่หรือเปล่า อันนี้ผมโอ้โห ผมก็จำที่ไม่ค่อยได้นะครับ นี่นะ ตรงเส้นชัยนะครับเพื่อนๆเห็นเส้นชัยเพื่อนๆก็เดินมามันก็จะมีตรงนี้ให้เรากดเข้าไป โอเคกดเข้าไปปุ๊บนี่นะถ้าค่าวิ่งเพื่อนๆอยู่ประมาณสองร้อยแล้วนะเอ้ยไม่เอาอันนั้นน่าจะ เยอะไปมั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วกันกดโดดไปนะครับ โอเคล่วง กระโดดไป ถ้าคนแบบถ้าเพื่อนๆยังค่าวิ่งไม่พอเพื่อนๆก็ปากลัวไปแบบนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะกระโดดไป กระโดดไปด้านข้างด้านขวาน่าจะดีกว่านะครับ น่าจะง่ายกว่านะ กดเย็ดไปเลย โอเค ในด่านหิมะนะครับ มันก็จะมีเหมือนกันนะ คือตรงนี้ถ้าเพื่อนๆไม่มีคูณอะไร เพื่อนๆจะได้แปดร้อยห้าสิบ โอเค ค่าวิ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบกระโดดถึงนะครับ แต่จะกระโดดถึงนิดเดียวนะครับ แต่ถือว่าได้นะ เดี๋ยวผมลองกระโดดนี่นะครับ นะ ที่ด่านหิมะ อุ้ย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 มันก็จะมีตู้เหมือนกันนะครับ ตู้ก็สี่พันนะ อันนี้ผมไม่ขอใคร สี่พันเพชรนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็มาเปิดได้นะครับ สัตว์เลี้ยง พวกค่าวิ่งอะไร ตรงสีส้มตรงนี้ มันจะเป็นอะไรนี่เนี่ย <laughs> ว่ามันเป็นเครื่องหมายแบบงงไง แบบไม่มีตัวตนหรือเปล่า ต่อไปนะครับ ด่านหิมะ เอ้ย ด่านเมื่อกี้นะ มันจะมีกล่องด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไป นี่นะครับ แต่ด่านหิมะเนี่ย มันจะมีกล่องอยู่กล่องหนึ่งนะครับ ข้างบน โอเค ร้อย ร้อยห้าสิบ ผมว่าถึงอยู่นะ นี่ <laughs> ถึงแล้ว โอเคนะครับ เก็บไปปุ๊บ เราจะได้หนึ่งพันเพชร และเราจะได้อีกต่อเมื่อห้าชั่วโมงนะครับ ห้าชั่วโมงตู้นี้มันจะรีนะ รีปุ๊บ แล้วก็มาเก็บได้เลยนะครับ ที่ด่านเก่ามันก็มีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ โอเค นี่นะ กลับมาด่านเก่าปุ๊บ แล้วก็วิ่งมา นี่นะครับ วิ่งตรงมาปุ๊บ มันจะมีอยู่ นี่ ได้ห้าร้อยเก็บไปเลย อันนี้รอห้าชั่วโมงเหมือนกันนะครับ หกชั่วโมงสินะ เออ หกชั่วโมง โอเค กลับไปที่เดิมกันเออหลวง ทำไมตอนผมกลับมามันกลับได้วะ เออ นั่นไง โอเคนะครับ เมื่อเราอยู่ด่านหิมะแล้ว มันจะมีตรงนี้นะครับ คือ rebirth หนึ่งครั้ง rebirth ก็คือตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ <laughs> โอเค กดไปตรงนี้ มันก็จะบอกตรงนี้นะครับ ว่าเราต้องการเวลเท่าไหร่ rebirth ได้นะ มันก็จะมีแต่ละ rebirth นะ แล้วก็กด rebirth ไปเลยอย่างนี้ แต่เอออันนี้ผมยัง rebirth ไม่ได้ มันไม่พอนะ <laughs> โอเค เมื่อเรา rebirth เสร็จแล้ว เรากดเข้าไปปึ๊บ คือการ rebirth นี่คือตรงตรงค่าวิ่ง ตรงค่าวิ่งตรงนี้มันจะอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่เราจะวิ่งช้าแบบหนึ่งเลยนะ แบบ แบบเหมือนเหมือนเข้ามาแรกเลยอะเออ จะวิ่งช้า แต่ว่ามันจะคูณสอง คูณไปเรื่อยๆนะครับ แล้วในการ rebirth แต่ละครั้งเราจะได้เพชรด้วยนะครับ แต่อันนี้คือผม rebirth หลายครั้งแล้วไงมันได้เพชรเยอะ แต่อยู่ในหลักหมื่นแหละ เออ นะ ผมไม่แน่ใจ โอเค อยู่ประมาณนี้ถ้าเราฟาร์มไปเราน่าจะได้ประมาณสองร้อยห้าสิบนะครับ ประมาณนะ อันนี้ผมไม่รู้ โอเค กระโดดมา ด่านแมกมาลาวา โอเค เมื่อเรามาปุ๊บมันจะมีตรงนี้ครับเก้าร้อยนะ ประมาณสองร้อยกระโดดถึงมั้ง เออ ถึงนะครับ ประมาณร้อยห้าสิบก็กระโดดถึงแล้วนะครับโอเคประมาณนี้ก็จะได้ทั้งหมดเอ่อเก้าร้อยนะเดี๋ยวนึง มันนานนะเนี่ยผมไม่ได้ซื้อเกมพาสเก้าร้อยนะครับต่อไปปุ๊บตรงปล่องภูเขาไฟตรงนี้นะครับหรือเปล่ามันจะได้หนึ่งพันนะครับ นะแล้วก็มาเก็บกันได้อ่าไม่โดน อุ๊ยอุ๊ย ลืมบอกนะครับว่าปล่องภูเขาไฟมันโดนแล้วมันเจ็บด้วย นั่นแหละจะตาย โอเคนะครับตรงปล่องภูเขาไฟมันจะมีที่สุ่มนะครับแต่แมกมานี้มันจะมีที่สุ่มทั้งหมดสองที่นะครับก็ที่แรกคือตรงปล่องภูเขาไฟ ไม่ใช่ปล่องสิ ตรงใกล้ๆภูเขาไฟนะ ตรงที่สอง เอ่อตรงนั้นไม่ใช่เออถูกแล้ว <laughs> คือตรงนี้นะครับ นี่นะมันจะเป็นตึกสีเทาๆดำๆน้ำตาลช่างมัน นะครับสุ่มทั้งหมด แปดพัน นะครับเราสามารถมาเก็บเพชรแถวๆนี้ได้นะ ต่อไปนะครับ rebirth เอ่ออันนี้กับ อืม เออเออ <laughs> อันนี้คือ rebirth สิบครั้งนะครับ rebirth สิบครั้งไปตรงนี้ได้นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูอยู่นะแป๊บนึง ไม่ใช่ หรือว่าถูกแล้ววะ เออถูกแล้ว <gasps> โอเคเข้าไป รอนะครับ โอเคอะทำไมผมยืนนี้อ่ะเอานี่ นี่นะครับมันก็จะมีป้ายบอกนะว่า ถ้าเราแข่งครบสองร้อยครั้งเราจะได้แบบนี้นะครับแบบผมเลยนะแบบสีเหลืองๆแบบนี้นะ ประมาณนี้ มันก็จะมีแต่ละการแข่ง เออ <coughs> โอ้ยผมลืมผมลืม โอ้แม่ง ตื่นตื่นโอเค เมื่อเรามาเสร็จแล้วนะครับมันจะมีตรงกระโดดตรงนี้ ตรงกระโดดตรงนี้จะใช้เยอะหน่อยนะครับ จะใช้การกระโดดเยอะหน่อยนะ ผม ผมปรับค่ากระโดดสักประมาณสามร้อยห้าสิบแล้วกัน อ้าวผิด <laughs> นี่นะ สามร้อยห้าสิบเราจะกระโดดถึงนะครับเลยด้วยซ้ำประมาณประมาณสามร้อยนะครับอืม สามร้อยกระโดดถึงนะ เราจะได้ทั้งหมดถ้าไม่แบบไม่มีคูณเลยนะ เท่าไหร่หนึ่งพันนะครับ โอเค ที่ที่สองนะครับที่ต่อไปได้ทั้งหมด ร้อยห้าสิบ what the fuck นะครับจะได้น้อยนะ โอเค ร้อยห้าสิบเอ้ย อืมร้อยห้าสิบถูกละ ต่อไปนะครับที่ทะเลทรายนี้มันจะมีตรงสุ่มตรงไหนนะ มีไหมเนี่ย เอ่อ เออผม ผมไม่เห็นนะ ตรงอันแรกน่าจะไม่มีที่สุ่มนะครับ โอเค ต่อไปปุ๊บ นี่นะครับ มันจะมีตรงห่วงตรงนี้เราสามารถมาฟาร์มได้ แต่มันจะมี เอ่อ การค่ากระโดดเท่าไหร่นี่แหละครับ แบบได้ทุกอันเลยนะ นี่ผมไม่รู้นะ เออ <laughs> อย่ากลับ อย่ากลับ โอเคนะครับ เมื่อเราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้ว มันจะมีตรงสุ่มตรงนี้ครับ นี่นะ ตรงสุ่มตรงนี้ต้องใช้เพชรห้าหมื่นนะครับ ถึงสุ่มได้นะ นี่สัตว์เลี้ยงก็จะโหดอยู่ โหด โหด โหดแหละเออ โอเค เดี๋ยวกลับไปด่านลาวากัน วิโอ้ได้เยอะเลย โอ้ ไปแล้ว <laughs> ตาย โอเคนะครับ กลับ ถ้าเรากลับมานี่เราจะกลับมาด่านนี้เลยใช่ไหมชัดเลย โอเค โอ้ ค่าวิ่ง <laughs> ค่ากระโดดสิ โอเค เดี๋ยว ขอไปลาวากัน แป๊บหนึ่งนะ เอ่อ โอเค ตรงนี้ แล้วก็รีเบิร์สหนึ่ง โอเค แล้วก็กระโดดไป โอ้ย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  อะไรวะเนี่ย อย่านะ เออ ไม่เด็กหรอก เฮ้โอเคนะครับ เมื่อเรามาเสร็จแล้วนะ แล้วก็ไปตรงนี้ rebirth สิบครั้งนะครับ โอเค rebirth สิบครั้งนี่มันจะไปยากนิดนึงนะ ไม่นิดแหละ ผมใช้เวลาไปนาน <laughs> มาก เออผมอ๋อผม ผมไม่ถนัดด่านเนี่ย มันต้องกระโดดไปตรงนั้นอะถึงไปได้อะครับ ฮึบ เออ เออ ได้แล้ว เอ้ย <laughs> เอ้ย อือ จุ๋ม เรียบร้อยเลย อ่ะ ค่อยๆนะ ต้องเนียนตรงนี้ใช่ไหมฮึบ โอ้ล่วง เมื่อกี้ผมไปได้ไงอะ นี่ป่ะ อ่า โอ้ สามร้อยหกสิบไป จืบ โอ้ ทำไมอ่ะ เอ้า งั้นผมลองกระโดดมาแถวๆตรงนี้ก่อนนะ ยากว่ะ ปึ๊บ เออ เรียบร้อย <laughs> อึ๊บ ตรงนี้ ตรงนี้ กินเหล็ก เออ โอ้ โอ้โว้โว้โว้ดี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  อึ๊บ ถึง อย่า โอเค เออ เออ มันขึ้นมาตรงนี้เลย เห็นไหมน่ะ อ้าว เอ้า เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เอ้า เอา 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 โอ้โห อะไรเนี่ย ขึ้นรัวๆเลยว่ะ แม่งไม่ตกเลย ฆ่าตัวตายแล้ว โอ้ ผมได้ไปใหม่แม่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวิ่งไง อ๋อ ข้ากระโดด ยังเหมือนเดิมนะ โอเค เราไปอ่ะ วันนี้จะถึงไหมเนี่ย เอ้า มัน มันไกลเกินไม่ได้นะ เพื่อน เพื่อนนาย นายคิดว่าไงเพื่อน นายจะไปด่านนั้นด้วยเราปะ เออ เออ โอเค เราถึงตรงนี้แล้ว โอ้ fuck shit ตายเหลียว ไป อยู่ตรงไหน ตรงนั้น กระโดดมาทำไม โอเค เออ เออ อะ เอ้า โอ้ไป เพื่อน เฮ้ยชาย เฮ้ย fuck shit โอ้โห ผมยอม ผมยอม ผมยอมปรับก็ได้เว้ยทำไมอะผมโดนกลั่นแกล้งอะ โอ้ ได้ละ มันยากอะ มันไปยากอะ แต่สัตว์เลี้ยงตรงนั้นคือ มันโหดอะครับ อืม มันเป็นสัตว์เลี้ยงที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนั่นแหละ แต่ตอนนี้สัตว์เลี้ยงผมหายไปแล้ว ผมไม่ได้ใส่อะ โอ้ fuck shit ผมว่านะ ถ้า ถ้า ถ้าผมไม่กระเด็นเนี่ย ผม ถ้าผมไม่กระเด็นเนี่ย ผม ผมว่าผมผ่านไป มันวาร์ปเนี่ย what the fuck ถ้าผมไม่กระเด็นนะ ผม ผม ผมน่าจะไปถึงแล้วอะ อ่า ผมรู้ทริค รู้ดิว่าทริคนี้มันจะใช้ได้หรือเปล่า อันนี้สามร้อยห้าสิบนะ สองร้อยห้าสิบ มา อย่างนั้นปุ๊บ กลับหลัง กลับหลัง <laughs> ฮึบกลับหลัง ไปตรงเนี้ยตรงนั้นก็ได้วะ กลับหลังหัน โว้โว้ <laughs> อะ ลูกสีเอ้ย โอเคกลับหลังหัน กลับหลัง ฮึ ตึ๊บ ไม่ถึง โอ้เครียดว่ะ กลับหลัง หา แล้วผมเห็นอะไรเมื่อกี้ กลับหลังหัน อู้ <laughs> เอ่อ กลับหลังหัน ยากนะยาก เยอะเอ้ย เอ้ยกลับหลังไม่ ไม่ อืมไม่ไหวแล้ว กลับหลัง โอ้ fuck shit อะ โอ้โห อะ เอาใจช่วยไปพร้อมกัน ไม่นะเพื่อน ไม่นะเพื่อน โอ้ โอเค ปัง ชนโอ้ fuck shit มาตรงนี้กลับหลัง เฮ้ย ทำไมมันแปลกๆวะ เฮ้ย อู้ถึงแล้ว <laughs> อ่าถึงแล้วครับอืม นี่นะครับคือด่านที่ผมมึงไปโคตรยาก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 โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะ นี่นะครับด่านมันก็จะมีให้เรากระโดดต่างๆนานามันก็ เอ่อให้เราวิ่งแบบโคตรเร็วได้เลยนะ โอเค เอ่อมันจะมีตรงแท่นตรงนั้นนะครับให้เรากระโดดไปเลย นี่นะครับแท่นตรงนี้ สุ่มหนึ่งแสนเพชรนะครับเออสุ่มหนึ่งแสนเพชรนะครับแล้วมันก็จะมีสัตว์เลี้ยงหน้าตาแบบแปลกๆนะ นี่นะสัตว์เลี้ยงผมจะประมาณนี้เลยอ้าวผมใส่อยู่นี่แต่มันหายไปไหนแป๊บนึงนะ น่าจะบักครับ และการแข่งแต่ละด่านมันจะไม่เหมือนกันนะครับ นะ มันจะแล้วแต่ด่านเลย อืม วันนี้เหนื่อยพอแล้วนะครับก็ กดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรติดตามรับชมบาย